อัปเดตข่าววันนี้มาดูการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐเราต้องทราบก่อนนะคะว่าตอนนี้การลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนั้นเดิมลงทะเบียนได้ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมล่าสุดมติครม.เมื่อสัปดาห์ที่แล้วขยายเรียบร้อยแล้วขยายไปถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมฉะนั้นใครยังไม่ได้ลงทะเบียนลงทะเบียนได้ถึงสิ้นเดือนตุลาคมทีนี้ก็มีแนวทางออกมาแล้วสำหรับผู้ที่แยกกันอยู่ยังไม่ได้หย่าเวลาที่ใครที่มีคู่สมรสเนียบติแล้วต้องเอาคู่สมรสมาเซ็นในใบลงทะเบียนด้วยและต้องแนบสำเนาบัตรประชาชนที่รับรองสำเนาด้วยทำให้มีประชาชนกลุ่มหนึ่งเป็นหลักแสนคนเลยที่ไม่สามารถตามตัวได้ก็แยกกันอยู่เนี่ยไม่สามารถสมัครได้ล่าสุดครม.อนุมัติเรียบร้อยแล้วว่ามีวิธีแก้ไหมค่ะโดยแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกถ้าหากว่าผู้ที่ไม่สามารถตามตัวโค้ดส่วนลดได้เนี่ยเป็นกลุ่มเปราะบางก็คือเป็นผู้สูงอายุคืออายุเกินหกสิบก่อนวันที่สิบเก้าตุลาคมสามร้อยหกสิบห้าถ้าหากว่าอายุเกินหกสิบกว่าสิบเก้าตุลาคมห้าแล้วก็เป็นผู้พิการหรือป่วยติดเตียงนะถ้าเป็นครูบ้าไงก็จะมีวิธีขั้นตอนดังต่อไปนี้แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งคือกลุ่มคนปกติทั่วไปแล้วก็มีขั้นตอนใกล้ๆกันเราไปดูทีละกลุ่มกลุ่มแรกก่อนก็คือกลุ่มเปราะบางกลุ่มบางมีสามขั้นตอนค่ะถ้าตามตัวคู่สมรสไม่ได้อย่างแรกขั้นตอนที่หนึ่งก็รับแบบฟอร์มมาตามปกติก่อนไม่ว่าจะเป็นวัดที่หน่วยลงทะเบียนก็ได้หรือที่จะดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ก็ได้ถ้าว่าสามารถดาวน์โหลดได้ซึ่งหน่วยลงทะเบียนก็มีกรุงไทยทกสอมสินคลังจังหวัดอำเภอทุกอำเภอในเขตกทมแล้วก็สำนักงานเมืองพัทยาไปรับแบบฟอร์มมาแต่ถ้ามีลูกอายุต่ำกว่าสิบแปดก็ยังต้องแนบเอกสารไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรหรือสำเนาสูติบัตรก็ตามแล้วแต่ว่าจะมีอะไรถ้าเขามีบัตรประชาชนกับสำเนาบัตรประชาชนแต่เอกสารที่จะเพิ่มขึ้นมาหนึ่งแผ่นก็คือหนังสือประกอบการพัฒนาอันนี้และที่ออกมาเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่ติดตามตัวคนร้ายไม่ได้ก็ต้องมีเอกสารเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแผ่นเป็นสีแดงหนังสือประกอบการขั้นตอนที่สองเข้ามาก่อค่ะในส่วนของใบสมัครแล้วต้องกรอกให้เรียบร้อยลูกอายุต่ำกว่าสิบแปดถ้ามีก็ต้องเซ็นชื่อด้วยอยู่แล้วแต่ถ้าเอาลูกอายุต่ำกว่าสิบขวบเนี่ยพ่อแม่เซ็นแทนได้เลยแล้วในส่วนของหนังสือประกอบการพิจารณาความพิเศษคือว่าต้องถามพยานมาสองคนมาเซ็นค้ำเป็นใครก็ได้แล้วคนที่สามคนนี้จะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ค่ะไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าหน้าที่อำเภอหรือเขตก็ตามต้องมาเซ็นหนังสือประกอบการพิจารณาขั้นตอนที่สามขึ้นไปยื่นเอกสารที่หน่วยลงทะเบียนก็จบขั้นตอนไปนี่คือตัวอย่างของเอกสารหนังสือประกอบพัฒนาที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งใบจะเห็นว่าช่องลายเซ็นมีทั้งผู้สมัครพยานสองคนหนึ่งใครก็ได้แล้วก็เจ้าหน้าที่ในอำเภอหรือเขตหรือสามารถใช้เป็นกำลังผู้ใหญ่บ้านก็ได้นี่คือที่จะต้องมีการแนบเพิ่มไหมค่ะที่จะต้องมีการแนบเพิ่มไหมค่ะที่นี้กรณีที่เป็นบุคคลทั่วไปบ้างที่ไม่ใช่กลุ่มเปราะบางก็มีสามขั้นตอนเหมือนกันคล้ายๆกันเลยค่ะเอกสารการกรอกเอกสารเหมือนกันหนังสือประกอบการพิจารณาใช้เหมือนกันเพียงแต่ว่าตรงหนังสือประกอบการพิจารณาเนี่ยถ้าเป็นคนทั่วไปไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่เซ็นค่ะมีแค่พยานสองคนเซ็นเท่านั้นแล้วก็ไปยื่นแบบฟอร์มตามปกติซึ่งทำให้หนังสือประกอบการพัฒนาของคนทั่วไปนั้นจะมีแค่ช่องผู้สมัครระยะสองคนที่สามเราไปคือช่องอะไรเป็นของเจ้าหน้าที่นั่นเองแต่ความต่างก็คือว่าถ้าหากว่าได้สิทธิ์ขึ้นมาคำว่าได้จริงก็คือว่าสมัครเรียบร้อยแล้วนะมกราหกประกาศว่าได้สิทธิ์ขึ้นมาเนี่ยในฝั่งของคนทั่วไป มีเงื่อนไขว่าคือปกติแล้วใครจะได้สิ่งนั้นจะต้องเอาบัตรประชาชนไปยืนยันเพื่อที่จะสามารถเอาบัตรไปรูดซื้อของได้ในขั้นตอนนั้นคนที่เป็นคนทั่วไปที่สมัครด้วยช่องทางนี้ที่ใช้หนังสือประกอบการพิจารณาเนี่ยจะต้องเอาเอกสารการหย่ามายื่นภายในหนึ่งปีหรือเอกสารอื่นที่คณะกรรมการจะกำหนดภายหลังจากนั้นแล้วจะเป็นเงื่อนไขว่าจะยังไม่สามารถใช้สิทธิ์จะยื่นเอกสารครบซึ่งตอนนั้นนะเขาไปอยู่ที่ไหนก็ยื่นที่ธนาคารที่กำหนดไว้ธนาคารที่จะใช้ยืนยันตัวตนกรุงไทยออมสินนั่นเองนี่คือความแตกต่างค่ะถ้าเป็นกลุ่มเปราะบางจุดสังเกตว่ายุ่งยากแค่ตอนสมัครคือปัญหาเจ้าหน้าที่มาเซ็นพยานสองคนแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปตอนสมัครไม่ยุ่งยากคือมีแค่เราสองคนแต่ได้สิทธิ์แล้วนี่แหละอย่างต้องยื่นเอกสารเพิ่มมาเติมนะคะนี่คือความแตกต่างนั่นเองค่ะคนแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปตอนสมัครไม่ยุ่งยากคือมีแค่เราสองคนแต่ได้สิทธิ์แล้วนี่แหละอย่างต้องยื่นเอกสารเพิ่มมาเติมนะคะนี่คือความแตกต่างนั่นเองค่ะคืนนี้ใครที่ต้องใครที่ต้องการที่จะดาวน์โหลดเอกสารที่ว่าไงคะไม่ว่าจะเป็นใบสมัครแล้วก็หนังสือประกอบพัฒนาเนี่ยในเว็บไซต์ที่เขาใช้ลงทะเบียนก็มีไว้อยู่แล้วเข้าไปในเว็บไซต์ Welfare หรือเว็บเว็บไซต์ตัวอย่างนั้นมีสองเว็บไซต์เป็นเว็บไซต์ที่ใช้สมัครอยู่แล้วใครที่ไม่มีครอบครัวสมัครทางเว็บไซต์ได้เลยเดี๋ยวมีลิงก์ให้ที่ใต้คลิปนี้ตรงกลางหน้าเว็บไซต์ที่เข้าไปด้านขวาจะมีคำว่าดาวน์โหลดเอกสารกดเข้าไปก็จะเจอหนังสือประกอบการพิจารณาที่จะต้องปริ้นออกมาแล้วก็ใครยังไม่มีแบบฟอร์มก็มีแบบฟอร์มด้วยที่มุมด้านซ้ายบนก็สามารถดาวน์โหลดมาปริ้นออกมากรอกได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องไปรับที่หน่วยลงทะเบียนก็ได้ถ้าสามารถที่จะปริ้นจากที่บ้านได้มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มากันได้เลยและไม่อยากพลาดข่าวสารดีอย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี เอาไว้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ